ผลไม้แปลกปลูกฝีครับ คุณมาดู ใครเคยเห็นเคยชิมบ้างตัวชื้นผ่าให้ดูเลยครับ ใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับ บอกทีว่าคุณเคยเห็นผลไม้ชนิดนี้ไหมแล้วเดี๋ยวเอิร์ธชื่นพิสูจน์ให้ดูว่ากินแล้วมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงนะมา คุณมาเลยครับ มา เอาตรงไหนเอาตรง ปลูกตรงนี้เลยใช่ไหมผมจะผ่าแล้วนะ เอาแล้วนะ เอาตรงนี้ไหมเอาตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงฝีเลยแล้วนะครับ เอิร์ธชื่นผ่าให้ดูเลยดีกว่ามา หมุนครับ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  หนึบนะคุณนี่เลือดผมออกมาเดี๋ยวแก้มมันเจ็บมากเลย เนื้อมันจะหนืดหนืด หนึบหนึบนะครับหนืดหนืดหนึบหนึบ เอาอย่างนี้ก่อนพาไปดูที่มาที่ไปของผลนี้แล้วลองดูว่าคุณทายถูกไหมว่ามันตรงใจที่คุณทายเข้ามาว่าถูกไหมว่าคือผลไม้ชนิดใดแล้วเดี๋ยวมาชิมกันครับแล้วมันแปลกยังไงอะ
แปลกตรงที่ว่า ดูนะครับ ดูรอบลูกของเขานะครับ ลักษณะเหมือนกับคนรุ่นเก่าอ่ะ คนรุ่น 60นะจะรู้เลยนับ60 ขึ้นมาตรงนี้เหมือนกับเม็ดปลูกฝีครับ เคยไหมครับที่ปลูกฝีตำไหลนะครับ ใช่ไหมอ้าวนี่แหละครับคือความแปลกของเขา
เดี๋ยว
ทุกลูกเลยครับ
เอา
ถ้าเป็นคนรุ่น 60 มาเนี่ยนะ60 50 จะเห็นไหมว่าเวลาปลูกฝีที่แขนเนี่ยเขาจะมีปุ่มที่หัวไหล่อ่ะพอปลูกแขวนปลูกฝีที่หัวไหล่เขาจะมีรอยแผลเป็นนะครับ
คุณดูดิ
เหมือนกันเลยนี่นะครับนี่คือความแปลก
เป็นทุกลูกเลยอะ
ทุกลูกเลยครับ
แล้วงี้พี่แป๋วจะเอาไปขายได้ไหม
ขายได้ครับ เขาเชียร์
เอานี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเพื่อบางคนเนี่ยไม่เห็นภาพ
นั่นเลยอาหนิงมาหนิงเชิญไปอย่างนี้เลย
พี่หนิงขับมาให้เขาดูที่ปลูกฝีเฉยๆแค่นี้เลยนะ
เน ย
แล้วผลผลิตได้ชิมยังครับมันเป็นยังไง
โห
ดูดิ
ตัวนี้ยังไม่ได้ชิมครับ
พันปลูกฝี
อันนี้นะครับ
อ่ะตัดผิดวิธีนะเนี่ย
ตัดเลยครับผมไม่หมายถึงว่าห้ามเด็ดขั้วที่ลูกครับ
อ๋อ
แต่เด็ดขั้วที่ขั้วของกิ่งได้ครับ
เดี๋ยววันนี้
อันนี้คือถูกวิธีนะครับ
ตกลงลูกเท่าไหร่พี่แป๋ว
นี่นะครับเอาลูกก็100เดียวพอ90
ลูกก็ร้อยคนอื่นขาย50นะขายผม100 เดียว
<laughs> นี่เขาเรียกว่าตอนนี้เขาปิงเริ่มห่างนะครับนี่เห็นไหมปิงห่างดูแบบทุเรียนนะครับ
ปิงห้าง ดูปิง ดูเหมือนทุเรียนเลย
ครับผม
ดูปิงถ้าปิงเริ่มห่างใช้ได้แล้วก็
ครับผม อันนี้เม็ดออกสีน้ำตาลแล้วก็มีนวลขึ้นขาวๆ
มีนวลคือสังเกตว่าทุกสายพันธุ์จะใช้ดูนวลได้
เวลาสุกก็คือเนี่ยเราเป็นสีแดงครับผม
หากินได้ที่สวนของพี่แป๊วนะครับทำยังไงให้มันดกข่นาดเนื้อคุณดูสิตอนนี้อยู่ที่จังหวัด
ใช นครราชสีมาครับ
โคราชบ้านเองปากช่องครับมาครับมาชิมอะโวคาโดพันไข่มุกแดงจากสวนพี่แป๋วนะครับคุณมาดูใกล้ๆก็คือว่าอันนี้คือลูกที่เอามาบ่มนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้เมื่อสุกแล้วมันจะกลายเป็นสีตัดมาบ่มครับก็เป็นอย่างเงี้ยทุกลูกเลยอ่ะลองชิมกันเลยดีกว่ามา ชิมลูกเล็กเนาะ มีดก็มีเฉพาะมีดปอกทุเรียนนะครับพกตลอดนะครับ มา ลองชิมดูนะครับเพราะว่าจะเหมาะนำมาปลูกที่สวนผลไม้แปลกของเอิร์ธสดชื่นหรือเปล่านะครับตอนนี้เอิร์ธสดชื่นกำลังทำกรอบผลไม้แปลกเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับมาครับเนื้อก็จะ หนึบๆนะครับเท่าที่ผมผ่าเข้าไปนี้เนื้อน่าจะหนึบมากๆลูกนี้น่าจะสุกพอดี มาครับ มาครับ อะโวคาโดพันธุ์ปลูกฝีครับลูกแรกมาเป็นยังไง มาครับเปิดครับ เอ้ย เอ้ยเม็ดอยู่ไหนเม็ดไม่มี เม็ดไม่มี เดี๋ยว เดี๋ยวนะไม่มีเม็ดนะครับ ลองดูสักลูกนะครับลองดูสักลูก ว่า มีเม็ดไหมมาอะโวคาโดพันธุ์ปลูกฝี พันธุ์อะไรนะ ไข่มุกแดงใช่ไหมไข่มุกแดงมา อันนี้คือว่าถ้าเป็นผมกินก็จะต้องปล่อยให้สุกอีกสัก1วันนะครับวันนี้ น่าจะประมาณพรุ่งนี้กินกำลังดีอันนี้ก็ทานได้แล้วครับ นะครับลุ้นนะเม็ดมีไหม1 2 3โอ้ โอ้ คือไปปุ๊บผ่าแล้วรู้สึกเลยว่าจะมาทาง หนึบ นะครับนุ่มหนึบมาดูครับเปิดมาครับอะโวคาโด ไข่มุกแดงครับ ว้าวว้าวครับ คือ คุณดูครับมาดู เม็ดเล็ก นะ เม็ดเล็กนะครับแล้วก็สีเป็นแบบนี้แล้วตรงที่เป็นเนี่ยครับเปลือกบางแล้วตรงที่เป็นฝีนะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสีเขียวปกติ อะโวคาโดครับเป็นปกติเลยเห็นไหมเปลือกบางมากครับมาชิมกันนะครับลงท้องเอิร์ธค่ะ ได้ มันเลยหนึบข้นแล้วก็มันสามารถดูคลิปอะโวคาโดมากกว่า10สายพันธุ์ส่วนของพี่แป๋วพี่ปอจักรภาคเนี่ยนะครับผมถ่ายเอาไว้แล้วเข้าไปดูได้ที่เพจ Tagple นะครับ TAGPLE Tagple นะครับ TAGPLE Tagple สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่น